วันนี้จัดให้เดิมๆสายใช้งานนะคะลูกค้าใครหาเชฟงวดเบาๆวันนี้จัดให้งวด สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นรถปี สิบแปด ลูกค้า ได้รอรอแบบนี้ไปเลยนะคะ ตาไฟใสๆไฟตัดหมอกมีมาให้ครบหมดลูกค้าอ่ะเชฟนะคะวัยรุ่นนิยมมากนะคะ แต่งก็เท่นะคะ เดิมก็ใช้งานได้หล่อๆเท่ๆยาวๆสบายๆไปเลย น็อตซอกเดิมๆคานหน้าเดิมๆคันนี้ฝาครอบเครื่องไม่มีแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะสติ๊กเกอร์แอร์มอกอยู่ครบลูกค้าสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะ ล้อเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้านในไมล์สี่หมื่นระบบไฟฟ้าหมดเลยกุญแจรีโมท หน้าจอนะคะ ลูกค้าเกียร์ดูราแม็กหก speed นะคะคันนี้ บล็อกแม่แรงยางอะไรอยู่ครบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้งานได้ยาวผ่อนสบายๆงวดเบาๆจับต้องได้นะคะ เอาไปเป็นกระบะคันแรกก็ได้ลูกค้านะคะ ใครมองหากระบะอยู่ก็รีบจัดเลยเนาะ ใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะทักมาส่งมาได้เลยค่ะ